ก็ยังมีส่วนที่จะปรับปรุงเนื้อหาบางส่วนได้เหมือนกันไม่ใช่บอกว่าเราปิดตายนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณค่ะพี่หานเข้มและชัดเจนเสมอนะคะขอบคุณค่ะ ขณะนี้ท่านรองระดาวันคำพาจากสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสภาพัฒน์นะคะท่านได้กรุณามาร่วมเสวนากับเราด้วยนะคะสำหรับทางสภาพัฒน์นะคะในฐานะของประธานคณะอนุกรรมการพัฒนาและบริหารจัดการทรัพยากรน้ำเกี่ยวกับการจัดองค์กรและการออกกฎ ซึ่งเป็นการดำเนินงานภายใต้คณะกรรมการกำหนดนโยบายและบริหารจัดการทรัพยากรน้ำคสชที่มีท่านพลเอกชัดชัยสาริกัลยะเป็นประธานนะคะทางสภาพัฒน์ที่ผ่านมาก็ได้มีการประสานงานแล้วก็ประสานความร่วมมือมีการหารือกันตลอดช่วงเวลาที่สภาปฏิรูปแห่งชาติเราได้ทำงานมาตามที่ได้เรียนในเบื้องต้นไปแล้วนะคะว่าทั้งในส่วนของพระราชบัญญัติทรัพยากรน้ำเราก็ได้มีการหารือทางสภาพัฒน์ไป ซึ่งทางสภาพัฒน์ก็รับทราบมาตลอดว่ามีทั้งหมดกี่ร่างนะคะ ท่านรองระดาวันคะเมื่อกี้เราได้กล่าวเรียนที่ประชุมไปแล้วในเรื่องของความคืบหน้าเท่าที่เราได้มีการหารือสามฝ่ายกับท่านอธิบดีจตุพรบุรุษพัฒน์นะคะแล้วก็เราได้นำเรียนข้อสรุปไปทางพลเอกฉัตรชัยแล้วซึ่งเมื่อกี้เกี่ยวเนื่องกับประเด็นที่พี่หาญณรงค์ได้บอกไปว่าก็มีบางส่วนที่อาจจะมีความแตกต่างกันบ้างแต่ส่วนใหญ่เนี่ยมีเนื้อหาสาระที่เป็นไปในทิศทางเดียวกันแล้วก็เป็นประโยชน์ตรงนี้อยากจะขอเรียนความเห็นจากท่านรองระดาวันว่าในส่วนพรบที่มีการขับเคลื่อนออกไปทางสภาปฏิรูปนี้เนี่ย มีลักษณะเด่นหรือว่ามีข้อที่ได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้นแล้วก็สอดคล้องกับทางความเห็นของทางสภาพัฒน์อย่างไรบ้างค่ะขออนุญาตขอเรียนขอความเห็นค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะก็ต้องขอบคุณที่ได้ เชิญทางสภาพัฒน์มาร่วมนะคะเรื่องน้ำเป็นเรื่องที่ทางสภาพัฒน์ให้ความสำคัญมาตลอดนะคะอย่างที่เรียนเนี่ยเมื่อก่อนเรื่องลุ่มน้ำอะไรต่างๆก็ ร่วมกับอาจารย์ปราโมทปึงบนปิงล่างป่าสักก็จะเริ่ม
อาจารย์เจี๊ยบไปไหนนะไม่ชวนมา
เฮ้ย
การลุ่มน้ำกันมาแล้วก็ตั้งแต่ต้นที่
ผมชวนได้ไง ผมชวนไม่ได้
การศึกษายี่ห้าลุ่มน้ำต่างๆนะคะเราก็ติดตามเรื่องนี้มาตลอดนะคะต้องเรียนว่า
เพราะว่า ผมเป็นกรรมการ
ในฐานะสภาพัฒน์เนี่ยเรา
ฮะเป็นนายกเนี่ย
ในปัจจุบันเนี่ยที่เรามอบหมาย
ก็ท่านรองอดาวันมาแล้ว
ได้รับมอบหมายให้ดูแลในอนุชุดที่ดูเรื่ององค์กรกฎระเบียบเนี่ยนะคะ
ก็ต้องมา ก็เดี๋ยวอาจารย์เจตด้วยเดี๋ยวแต่รองอดาวันไม่พูดเลย
เราก็มองประเด็นที่สอดคล้องกับทางสภาปฏิรูปว่าถึงเวลาแล้วต้องมีกฎหมายนะคะต้องมีกฎหมายสักทีหนึ่งเพราะว่าไม่เช่นนั้นเนี่ยการจัดการน้ำบ้านเราเนี่ยก็จะไม่เป็นระบบ
ต้อง อันนี้ต่างเฉพาะอันไหน พี่รู้ไหมอันนี้ต่างจากคนอื่นไหน คนอื่นต่างอันนี้อันไหน
นะคะ คนที่ต้องใช้น้ำจริงๆหรือคน
ของเรามีอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
ที่
พี่รู้มันมีอันนี้ด้วย
ควรจะมีส่วนร่วมจริงๆก็ไม่ได้มีส่วนร่วมสักทีหนึ่ง
อืม
ไม่ใช่
นะคะเพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วคงจะต้อง
เห็นหลาย
เห็นป่ะ
มีอะไรที่
รู้สึกผมจะเห็นแล้วแต่ไม่แล้ว
เป็นเรื่องเป็นราวมากกว่าระเบียบสำนักนายกนะคะ
บ้านเนี่ยเนี่ย ใช่
ในการทำงานของชุดอนุเนี่ยก็ได้เอาระเบียบสำนักนายกมา
นี่มีสาว
ผมเคยมีแล้วหายไปไหนแล้ว
ดูก็เห็นจุดอ่อนเยอะแยะเช่น
คือของไทยนะออกแบบสู้ญี่ปุ่นไม่ได้เลย
อำนาจหน้าที่ของระเบียบสำนักนายกเนี่ยก
ใช่
เรื่องหุ่นกลเลย
นชเป็นแค่ผู้เสนอแนะ
ความคงทนพลาสติกอะไรเงี้ยมันหักแล้ว
นโยบาย ไม่ใช่ผู้กำหนดนโยบายเพราะฉะนั้นบทบาทของกนชเนี่ยตามบัญญัติระเบียบสำนักนายกปีห้าสิบเนี่ย
ใช่แล้ว durability นะ แล้วก็ firm
ก็เป็นแค่ผู้ให้ความเห็นเท่านั้นเองนะคะไม่สามารถจะกำกับดูแลจัดการและงบประมาณหรือมากลั่นกรองอะไรแผนงานโครงการ
อืม ผมจะ